สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูโบจะพาเด็กๆมาผันคำอย่างรวดเร็วนะคะครูโบจะสอนอย่างรวดเร็วนะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะผันคำได้เนี่ย เด็กๆจะต้องแยกอักษรสามหมู่ให้ได้ก่อนนะคะ ซึ่งอักษรสามหมู่เนี่ย มันยากไหมมันก็ไม่ยากนะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็นเสียงอักษรสูง อักษรกลางและอักษรต่ำนะคะ ซึ่งอักษรสูงเนี่ย เราจะมีทั้งหมด 11 ตัวนะคะ อักษรสูงจะได้แก่ ค่า ขอ โฉม ถิน ถิ่น ผ้า ฝ้าย ให้สามเสือ สามเสือก็คือสอศาลาสอฤาษีและสอเสือนะคะ อันนี้คืออักษรสูงนะคะ นี่คืออักษรสูง ซึ่งอักษรสูงเนี่ยสามารถผันวรรณยุกต์ได้ 3 เสียง 3 เสียงได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่เสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์เนี่ยนักเรียนเห็นไหมคะ หอหีบ หอหีบอยู่อักษรสูง เสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์เนี่ยเป็นเสียงจัตวา ไอ้คำทุกคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์เขาเรียกว่าพื้นเสียงนะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา รูปเอกที่ใส่ไม้เอกก็อยู่เสียงเอก รูปโทก็อยู่เสียงโทตรงเลย ไม่มีเสียงสามัญและเสียงตรีนะคะ นี่คืออักษรสูง ต่อไปอักษรกลางมี 9 ตัว อักษรกลางมี 9 ตัวก็คือไก่จิกด้วงตาย ด้วงตาย บนปากโอ่งนะคะ จริงๆสมัยก่อนเรียกจิกเด็กอะเนาะ แต่พอครูโบไปอบรมเขาบอกว่าไก่จิกเด็กตายมันเป็นไปไม่ได้เลยให้เปลี่ยนเป็นไก่จิกด้วงตาย ด้วงตายบนปากโอ่งนะคะ นี่คืออักษรกลางนะคะ จับผันวรรณยุกต์ได้ 5 เสียงครบเลย ตรงรูปตรงเสียงเลย นี่คืออักษรกลางนะคะ ผันได้ครบ 5 ช่องเลย ตรงรูปตรงเสียงสามัญไม่มีรูปก็เสียงสามัญ รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท รูปตรีเสียงตรี รูปจัตวาเสียงจัตวานะคะ คืออักษรกลาง ต่อไปที่เหลือก็จะเป็นอักษรต่ำทั้งหมด ซึ่งมีเยอะกว่าเพื่อน นักเรียนต้องจำอักษรสูงและอักษรกลางให้ได้ก่อน แล้วที่เหลือเป็นอักษรต่ำ มีตระกูลคอทั้งหมด คอควาย คอคน คอระฆัง มีงองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ตระกูลทอทั้งหมด ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง นะคะ มีนอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน เดี๋ยวหายตัวหนึ่ง อ๋อนอหนูลืมนอเนน มีนอเนนด้วย แล้วก็มีลอจุลาและฮอนกฮูกนะคะ นี่คืออักษรต่ำทั้งหมด 24 ตัวนะคะ อักษรต่ำผันวรรณยุกต์ได้ 3 เสียง นะคะ โดยพื้นเสียงเนี่ยจะเป็นเสียงสามัญนี่คืออักษรต่ำนะคะ พื้นเสียงจะเป็นเสียงสามัญไม่มีเสียงเอกวออางอวางไม้เอกว่าง รูปไม้เอกจะไปใส่ที่ช่องเสียงโทนะคะ รูปเอกแต่เสียงเป็นโท รูปโทเสียงเป็นตรีนะคะ ไม่มีเสียงจัตวา เรามาลองทำด้วยกัน 3 ข้อก่อน ครูจะพาเด็กๆทำ3ข้อนะคะ แล้วเด็กๆก็ทำเองนะ มาดู ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 สออะงอสังไม้เอกสั่ง เห็นไหมคะ สั่งสอเสืออยู่ในอักษรสูงนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีเสียงสามัญนะคะ รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท ไม่มีเสียงตรีนะคะ และพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาสออะงอสังนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้ไหมได้ไหมเด็กๆได้เหมือนครูไหมนี่เราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นอะงอนังไม้เอกนั่งนะคะ นอหนูอยู่อักษรอยู่ในอักษรต่ำนะคะ เราก็จะได้พื้นเสียงเป็นนอะงอนัง ไม่มีเสียงเอกนางเอกนั่ง รูปเอกเสียงโทนางโทนัง รูปโทเสียงตรี ไม่มีเสียงจัตวานะคะ นี่ได้แบบนี้ค่ะ เด็กๆได้ไหม ได้แบบนี้นะคะ และข้อที่ 6 นะคะ ออวนออวนไม้โทอ้วน ออ่างจัดอยู่ในอักษรกลางไม่ต้องกังวลเลย เมื่อรู้ว่าอยู่อักษรกลางผันได้ครบเลยค่ะ ครบ 5 เสียง 5 ช่องเลย ตรงรูปตรงเสียงด้วยนะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะสำหรับอักษรกลางนะคะ ผันได้ครบเลย ค่อยๆทำค่อยๆคิดนะคะ จะเหลือหอเอียวอเหียวไม้เอกเหียว รอโอมอรมไม้เอกร่ม กออามอกามไม้โทกามชออีงอฉิงไม้เอกชิง กอเอียวอเกียวไม้เอกเกียว พอเออมอเพิ่มไม้เอกเพิ่ม พอแอนอแผนไม้เอกแผน ปออะนอปันไม้โทปั้น ยออายอยายไม้โทย้ายนะคะ ให้เด็กๆลองทำค่อยๆทำค่อยๆคิดลูก ดูวรรณยุกต์ให้ดี ดูว่ามันไม่มีเสียงอะไร ตัวเนี้ยอยู่ใน พยัญชนะต้นตัวเนี้ยอยู่ในอักษรหมู่ใดนะคะ ผันได้กี่เสียงยังไง เจออักษรกลางปุ๊บสบายใจเลย ได้ครบ 5 เสียง 5 ช่องเลยนะคะ ครูโบฝากไว้เท่านี้นะคะ จบคลิปแล้วเด็กๆทำอย่างตั้งใจนะ ครูโบไปแล้ว สวัสดีค่ะ